สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ เราได้ติดตามสถานการณ์ค่ะของม็อบ 11 สิงหาคมนะคะ ซึ่งก็เป็นภาพที่มีเหตุการณ์ต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ รวมทั้งภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ ตั้งแต่เรื่องของการสลายการชุมนุมนะคะ แล้วก็จุดที่มีการประทะกันค่ะ ระหว่างกลุ่มของผู้ชุมนุมและตำรวจนะคะเราได้ฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชนกันไปบ้างพอสมควรแล้วนะคะ ทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็ใน Twitter นะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยก็เลยจะพาไปฟังในมุมของตำรวจกันบ้างนะคะ วันนี้มีการแถลงข่าวจากทางฝั่งของตำรวจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะ คนที่ออกมาแถลงนะคะ ก็คือนำโดยพลตำรวจโทภัคพงศ์ พงษ์เพตา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยค่ะ รองผบชน.ในฐานะของโฆษกบชน.นะคะ รวมทั้งพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ทั้ง3ท่านเนี่ยร่วมกันนะคะ แถลงถึงเหตุการณ์การชุมนุมเมื่อวานนี้ค่ะ โดยบอกว่าจากการเผชิญหน้าดังกล่าวเนี่ยมีตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในกองร้อยควบคุมฝูงชนได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้น 11 นายด้วยกันนะคะโดยได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดของพลุ ประทัดยักษ์ ระเบิดปิงปอง ลูกแก้ว ลูกหิน นอกจากนี้รถยนต์ของทางราชการถูกเผาทำลายทั้งหมด 8 คัน และป้อมสัญญาณจราจรถูกเผาและทุบทำลายทั้งหมด 12 แห่งค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 17 ราย โดยทั้งหมดถูกดำเนินคดีในข้อหาผิดพรกฉุกเฉิน ร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง และถ้าพบกระทำความผิดข้อหาอื่นก็จะดำเนินคดีเพิ่มเติมค่ะ ส่วนเหตุการณ์ที่มีการเผาทำลายรถควบคุมผู้ต้องขังบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อ 7 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ หลายท่านก็ได้เห็นภาพกันไปแล้วนะคะ ประเด็นนี้เนี่ยศาลอาญาได้ออกหมายจับผู้ต้องหา 2 คนแล้วค่ะ คนหนึ่งเนี่ยให้การภาคเศษนะคะ บอกว่ามีการขว้างระเบิดปิงปองใส่รถควบคุมผู้ต้องหาจริง แต่ว่าไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ ส่วนอีกคนหนึ่งนะคะ สารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ นอกจากนี้จากการตรวจสอบประวัตินะคะของนายน้ำเชี่ยวค่ะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะคะ พบว่าเคยก่อคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บและอยู่ระหว่างการดำเนินคดีสำหรับทั้งสองคนถูกดำเนินคดีในข้อหาวางเพลิง เผาทรัพย์ และร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปจนเกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง ตามความผิดพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ ได้มีการกล่าวขอโทษประชาชนด้วยนะคะ ก็พุ่งตรงไปที่การขอโทษประชาชนชาวแฟลตดินแดงอยู่ในบริเวณนั้นพอดีนะคะ ซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมือง และการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตลอดทั้ง2วันที่ผ่านมาค่ะ บอกว่าในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาถ้าหากว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในละแวกดังกล่าวที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการชุมนุม ตนเองก็ขออภัยและยืนยันว่าการทำงานของตำรวจเป็นไปเพื่อควบคุมสถานการณ์และแก้ไขปัญหาเท่านั้น ซึ่งพลตำรวจโทภัคพงศ์นะคะยังกล่าวเพิ่มเติมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยไม่ได้โกรธหรือแค้นผู้ชุมนุมค่ะ ส่วนทางด้านของพันตำรวจเอกกฤษณะยืนยันนะคะว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เป็นการทำงานบนพื้นฐานของข้อกฎหมายเจ้าหน้าที่จะต้องมีอำนาจกฎหมายที่สามารถกระทำได้เมื่อมีอำนาจแล้วเราไม่ได้ใช้อำนาจตามอำเภอใจในการต้องการใช้อำนาจก็เป็นไปตามความจำเป็นเมื่อมีความจำเป็นแล้วก็จะต้องมีสัดส่วนที่พอเหมาะและสามารถตรวจสอบได้ค่ะ ขณะที่ทางฝั่งของพลตำรวจตรีปิยะนะคะฝากย้ำถึงเรื่องของการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยบอกว่าก็ยังมีการพูดข้อความอย่างเช่นกรณีที่มีผู้ขว้างประทัดยักษ์แล้วมันขว้างไม่พ้นมีการระเบิดขึ้นมาก่อนนะคะมีการส่งต่อข้อความว่าตำรวจเนี่ยเอาประทัดยักษ์ใส่มือของม็อบบังคับให้กำจนเกิดระเบิดนะคะพร้อมกับมีการโพสต์ภาพผู้บาดเจ็บประกอบเพื่อให้คนอ่านเนี่ยเข้าใจผิดว่าเป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ค่ะขอเตือนไปยังผู้ที่กระทำความผิดให้หยุดกระทำเนื่องจากว่าเป็นลักษณะของ fake news แล้วก็จะมีโทษตามกฎหมายด้วยนะคะ ขณะเดียวกันพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยค่ะก็ได้มีการแถลงก่อนหน้านี้สรุปผลการปฏิบัติงานควบคุมสถานการณ์การชุมนุมภายหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งกับกลุ่มของคฟ.นะคะบอกว่าในการชุมนุมหลายครั้งพบว่ากลุ่มที่ใช้ความรุนแรงหรือก่อเหตุความวุ่นวายสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและภาครัฐส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเด็กและเยาวชนซึ่งตำรวจก็มีการจับกุมดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้หลายคนแล้วแต่ก็พบว่าบางคนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกทำให้ขณะนี้มีแนวคิดค่ะว่าอาจจะต้องดำเนินการกับพ่อแม่หรือผู้ปกครองของเยาวชนที่ก่อเหตุตามพรบคุ้มครองเด็กเพราะถือว่าพ่อแม่เนี่ยปล่อยปละละเลยให้บุตรหลานออกมาก่อความเดือดร้อนให้กับประชาชนและทำลายทรัพย์สินของทางราชการค่ะ นี่คือทางฝั่งของตำรวจนะคะที่ออกมาแถลงค่ะแต่ว่าในความเป็นจริงของสังคมออนไลน์นะคะก็ยังมีภาพหรือว่ามีการแสดงความคิดเห็นที่มองว่าอย่างไรก็ตามการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดูเกินกว่าเหตุหรือไม่นะคะเพราะว่าก็มีหลายคลิปที่เจ้าหน้าที่ดูเหมือนจะฟิลขาดนะคะแล้วก็มีการไปอย่างเช่น ผลักผู้ชุมนุมลงจากรถจักรยานยนต์บ้างนะคะหรือว่าการเอาไม้ กระบองที่ถือมาด้วยฟาดก็มีเหมือนกันนะคะแล้วก็มีรถที่ตำรวจเนี่ย ขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่ก็มีอาการที่คล้ายๆกับรู้สึกสะใจหรือว่าอะไรยังไงหรือไม่เนี่ยนะคะจนอันนี้ก็เลยเป็นชนวนเหตุของการที่คนเริ่มวิพากษ์วิจารณ์นะคะขณะเดียวกันมีภาพของผู้สื่อข่าวสำนักหนึ่งที่เขาไลฟ์อยู่ค่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะซึ่งทางตำรวจเนี่ยยังไม่ยืนยันว่าเป็นเสียงของตำรวจจริงหรือไม่นะคะเสียงที่พูดขึ้นมาก็คือบอกว่าขอพวกพี่สนุกหน่อย ซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นการพูดขณะที่มีการเผชิญหน้ากับกลุ่มของผู้ชุมนุมค่ะเรื่องนี้นะคะทางผบชน.ให้การปฏิเสธในการตอบคำถามช่วงของการแถลงข่าวค่ะบอกว่าขอไม่ตอบเพราะไม่ทราบแน่ชัดว่าน้ำเสียงนี้มาจากใครคนใดกันแน่นะคะแต่ผู้สื่อข่าวคนที่เขาเป็นคนถ่ายเนี่ยนะคะเขาได้มีการไปให้สัมภาษณ์ในรายการของคุณจอมขวัญด้วยเมื่อคืนนี้นะคะก็บอกว่ายืนยันเลยว่าเสียงที่บอกว่าขอพวกพี่สนุกหน่อยเนี่ยมันเป็นเสียงของเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงแล้วก็เป็นคนที่ตนรู้จักชื่อด้วยนะคะเป็นคนที่คอยห้ามไม่ให้นักข่าวหรือผู้สื่อข่าวเข้ามาอยู่บ่อยครั้งค่ะนี่คือภาพรวมการแถลงนะคะของเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้นะคะซึ่งแน่นอนว่าการออกมาเรียกร้องของประชาชนเนี่ยนะคะต้องยอมรับว่าตอนนี้มีหลายกลุ่มหลายก๊วนนะคะแล้วก็ปราศจาก การขับเคลื่อนที่ชัดเจนในเรื่องของการออกมาขับเคลื่อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือ มีแกนนำก็จริงค่ะแต่ว่าแกนนำเนี่ยก็แบ่งแยกออกเป็นหลายกลุ่มมากนะคะหลายครั้งเราจะเห็นว่ามีการประกาศยุติการชุมนุมแต่การชุมนุมก็ยังคงดำเนินต่อไปอยู่นะคะประเด็นนี้ค่ะน้องพลอยวศินีพบูปภาพนะคะผู้สื่อข่าวของ workpoint today ที่น้องเนี่ยก็ลงพื้นที่เกาะติดสถานการณ์การชุมนุมเกือบทุกครั้งมีการวิเคราะห์เอาไว้นะคะว่าจริงๆต้องแยกวัตถุประสงค์ของผู้จัดและผู้ที่มาร่วมว่ามันแตกต่างกันออกไปโดยเฉพาะลักษณะของการชุมนุมที่ก็มีความหลากหลายมากแกนนำก็ไม่ได้ปรากฏชัดเจนเหมือนกับม็อบสมัยก่อนค่ะเพราะฉะนั้นการที่จะให้ทุกคนเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือว่าเป็นไปในวิถีเดียวกันก็เป็นเรื่องที่ยากนะคะถ้าหากว่าสังเกตในการประทะหลายๆครั้งอย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อมีการประกาศยุติการชุมนุมแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ยังคงมีการชุมนุมต่อไปอยู่ดีนะคะก็มีบางกลุ่มที่ยังคงปักหลักชุมนุมอยู่นะคะแต่ว่าถ้าหากเทียบกันในส่วนของอาวุธที่ผู้ชุมนุมมีก็ต้องยอมรับว่าเมื่อเทียบกับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่เทียบกับทางฝั่งของเจ้าหน้าที่เนี่ยประชาชนก็ไม่ได้มีอาวุธครบมือเหมือนกับเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกันค่ะ นี่คือข่าวสารนะคะที่ workpoint today นำมาสรุปให้ฟังวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งมุมมองจากทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่วันนี้มีการออกมาแถลงคุณผู้ชมรู้สึกยังไงบ้างนะคะสำหรับการชุมนุมในรอบที่ผ่านๆมานะคะเดี๋ยววันที่15สิงหาคมนี้จะมีการชุมนุมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะก็ต้องยอมรับว่าการชุมนุมช่วงนี้เกิดขึ้นบ่อยจริงๆในขณะเดียวกันประเด็นเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะถ้าหากว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไร workpoint today เกาะติดและมารายงานให้ฟังเช่นเคยค่ะ